กับเรียนท่านรอง สมศักดิ์ท่าน กำนันท่านประธานและท่านสมาชิกพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลดอนไก่ดีนะครับผมพันตำรวจโทอำพล โอ่เอี่ยมครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สี่ที่ได้มาร่วมกับทางเทศบาลนะครับออกประชาคมรับความคิดเห็น เกี่ยวกับ ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในกรอบของงาน บำบัดทุกข์บำรุงสุขเกี่ยวกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่ง มุมมองของตำรวจกับประชาชนส่วนมากจะไม่ค่อยตรงกันวันนี้ใครมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจครับเรามี กล่องนะครับ รับความคิดเห็นแล้วเดี๋ยววิเจ้าที่ตำรวจเขาจะแจกกระดาษเขียนมาเลยครับ ด่าผมก็ได้ด่าผู้กำกับก็ได้ด่านายกก็ได้นะครับ ด่ากำนันก็ได้นะครับเขียนมาเลยครับไม่ต้องอายใครนะครับเพราะว่าเวลาเราจะพูดอะไรจะพูดไปก็กลัวฝ่ายตรงข้าม จะ ไม่พอใจวันนี้นะครับไม่ต้องลงชื่อนะครับ ปัญหาเดือดร้อนที่เกี่ยวกับในพื้นที่ของหมู่ห้าหมู่หก มีลูกน้องผมมาทำอะไรไม่ดีไว้ก็เขียนใส่มาเลยนะครับ แต่ถ้าเรื่องดีๆเก็บไว้ในใจฝากความดีที่ทำไว้ แก่พี่น้องชาวหมู่ห้าหมู่หกไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องกรอบที่จะมาพูดวันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งทางสภ.กระทุ่มแบนนะครับก็ได้ ดำเนินการตามกรอบ นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ทางอำเภอกระทุ่มแบน ก็ได้จัดสรรงบประมาณ ผ่านทางท้องถิ่นตำรวจไม่มีงบประมาณนะครับได้อาศัยมาแปะๆไว้แถวนี้ ก็ทำหาผู้เสพเข้ารับการบำบัดเพื่อจะคืนคนดีสู่สังคมนะครับในกรอบของการ โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งแต่ละปีก็จะมีประมาณสองรุ่นเป็นอย่างน้อย แล้วแต่งบประมาณนะครับที่จะได้จัดทำถามว่าได้ประโยชน์อะไรไหม ประโยชน์ได้ได้มากกว่าที่จะเป็นโทษนะครับถามว่าลดละเลิกได้ไหมก็มีถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่คนที่เป็นสันดานเลิกได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าทางวิทยากรเราเนี่ย จะใช้พวกนักจิตวิทยา ทำให้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษในการเข้าไป สัมผัส หรือยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับแต่คนที่ไม่ได้ตั้งใจ จะโดยเหตุอันใดก็แล้วแต่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องส่วนมากจะเลิกได้นะครับเพราะเขาจะคำนึงถึง ความเดือดร้อน ความละอายนะในชุมชนซึ่งถามว่าหัวบ้านท้ายบ้านก็รู้จักกันหมดใครมีลูก ติดยาอันดับแรกที่อับอายก็คือพ่อแม่นะครับโอ้ยลูกไอ้นี่ติดยาลูกตานั้นติดยารู้กันหมดนะครับ ทีนี้ความอายตรงนี้ทางวิทยากรเราก็ได้กล่อมเกลานะครับทำให้รู้ถึงจุดตรงนี้ ให้เกิดความลดละเลิกถามว่าจะเลิกจริงๆเลิกได้ไหม ตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยครับถ้าใจเราไม่อยากเลิกเลิกไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่จะดึงดูดใจให้กลับมาเลิกได้ก็คือกระบวนการนะครับที่เราเข้าไปฟื้นฟู อาอาจจะเป็นห้าวันเจ็ดวันหรือสิบห้าวันหนักๆก็หนึ่งเดือนนะครับแต่ของเรานี่เอาประมาณ เก้าวันประมาณนี้นะครับก็เป็น เล็กๆน้อยๆไม่ใช่เกี่ยวกับผู้ติดรุนแรง สำหรับผู้ค้านะครับ ก็มีมาตรการทางกฎหมายอยู่แล้วครับ พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลใจว่าตำรวจจะนิ่งนอนนอนใจนะครับ สถิติการจับกุมของโรงพักกระทุ่มแบนในแต่ละเดือนนี่นะครับ มากจนผมจำไม่ได้จริงนะเพราะว่าแต่ว่าที่ทางดอนเนี่ยเรายังไม่ได้มาร่วมประชุมยาเสพติดซึ่งที่ผมทำอยู่นี่ที่อบตคลองเดือครับยกเป็นตัวอย่างก็ยังมีวาระการประชุม ยาเสพติดทุกเดือน จะมีผลการจับกุม ในเขตของ พื้นที่อบตที่รับผิดชอบที่เราได้เกี่ยวก้อยของงบประมาณเข้ามาเนี่ยจะไปรายงานให้ในที่ประชุมทราบทุกทุกเดือนนะครับ ถ้าผมว่างผมเข้าทุกครั้งนะครับถ้าไม่ว่างผมจะนายตำรวจ ที่ดูแลทางด้านนี้เข้าไปร่วมประชุมรับความคิดเห็นข้อขัดข้องในการทำงานของตำรวจกับท้องถิ่นนะครับ เราต้องเดินไปด้วยกันแบบบูรณาการนะครับต่างคนต่างไป ไม่ค่อยจะเจอกันนะครับผมมาที่นี่เข้าปีที่สามก็เดินไปกับท้องถิ่นตลอดยังไม่เคยมีท้องถิ่นหน่วยไหนที่ยังไม่ให้สารวัตรเข้าไปหานะครับเข้าไปหาเขาน้อมรับทุกคนนะครับเพราะผมไม่ได้ไปเอาอะไรเขาผมมีแต่สิ่งที่อยากจะให้และอยากให้สังคมของ กระทุ่มแบนเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากยาเสพติดนะครับถามว่าจะหมดไปไหมมันยากเพราะมันระบาดกันทั่วประเทศนะครับแต่ทำอย่างไรก็ได้อย่าให้ สิ่งนี้มาเกี่ยวก้อยกับสมาชิกของเราไม่ว่าเป็นลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องครับเป็นดีที่สุดเพราะฉะนั้นขอฝากว่า พ่อแม่พี่น้อง เป็นหูเป็นตาดีที่สุดกว่าเจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยนะครับ ทุกวันนี้ที่ตำรวจประสบความสำเร็จไม่ว่าจะคดีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นฆ่ากันยิงกันนะครับได้กระบอกเสียงจากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับ ให้เบาะแสข้อมูลแล้วก็จับได้ทุกคดีนะครับผมพูดได้เลยว่าจับได้ทุกคดีนะครับ ก็ในช่วงนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครมีอะไรเรื่องขุ่นข้องหมองใจ จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจะปราศัยก็ว่ากันมาเป็นคนๆนะครับผมยินดีนะครับ ที่จะตอบคำถามถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวเจ้านายมาตอบนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้คือ